สวัสดีครับทุกคน ใครรู้จักตลาดสดธนบุรีบ้าง อยู่แถวถนนบรม ผมได้ออเดอร์มารับสินค้าที่นี่นะทุกคน แล้วผมก็เดินหาร้านอยู่ ผมได้มาเจอกับร้านโตเกียวร้านหนึ่งชื่อร้านยูซากิ ขายขนมโตเกียวและชาผลไม้ต่างๆ ผมเห็นแล้วก็อยากกินอยู่พอดีเลย เพราะผมไม่ได้กินขนมโตเกียวแบบนี้นานแล้ว ราคาแค่หลักสิบเองทุกคน มีไส้ให้เลือกเยอะมากนะ มีหลายหน้ามาก ไม่ว่าจะเป็นคัสตาร์ดฝอยทอง ครีมคัสตาร์ดสังขยามะพร้าว ก็คือน่ากินสุดๆไปเลยทุกคน จะเป็นโตเกียวหมูสับบวกไข่แบบนี้นะ สามารถเพิ่มเครื่องได้ จะเพิ่มเป็นเบคอนหรือไส้กรอกแบบนี้ก็ได้นะทุกคน ร้านนี้เขาขึ้นชื่อเรื่องแป้งบางกรอบไส้แน่นจริง แป้งเขากินเปล่าๆยังอร่อยเลยทุกคน หรือจะเป็นเครื่องดื่มชานมชาผลไม้ต่างๆที่นี่ก็มี อย่างแก้วนี้เลยชาส้มเลมอนเฟมนะ บวกวิปครีมแบบนี้น่ากินสุดๆเลยทุกคน หรือจะเป็นชาผลไม้รวมแบบนี้มีกลิ่นชาอ่อนๆกินเข้าไปให้ความรู้สึกสดชื่นมาก ผมแนะนำเลยแก้วนี้ หรือจะจัดเป็นชุดเซ็ตแบบนี้ก็มีนะ ได้ทั้งน้ำได้ทั้งโตเกียว หรือจะจัดเป็น smoky bite roll แบบนี้แป้งนุ่มๆหอมๆมาร้านนี้นะ มีทั้งคาวทั้งหวานจบเลย น้องๆพนักงานที่นี่ก็น่ารักนะทุกคนแนะนำดีมาก ร้านอยู่โซนโคมแซนเดเลียตรงข้ามร้านกล้วยทอดพระรามห้าหาไม่ยากทุกคน หรือล็อค B สามหนึ่งสามนะ ร้านเปิดทุกวัน สิบโมงปิดสองทุ่มแป้งเขาทำออกมาได้ดีเลยทีเดียวมีความนุ่มหอมอร่อย ความหวานบางเบากำลังดีอร่อยคุ้มเกินราคา ผมแนะนำเลยทุกคนใครมาตลาดสดธนบุรีต้องมาลองร้านนี้ให้ได้นะ อร่อยจริงราคาไม่แพง